รักคุณ เสียยิ่งกว่าใคร ใส่หูฟังแล้วฟังชัดดีค่ะ อุ้ยขอบคุณนะคะพี่ปูเป้ ก็ยินดีที่ ได้มอบความสุขความบันเทิงให้กับพี่ปูเป้ได้ฟังในหูฟังคุณภาพอันนั้นนะคะของมาแจวนะคะอุ้ยน้องอิงอิงสวัสดีจ้าแค่มาไม่ทันเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังอีกรอบนึง หรือจะเป็นเพราะเรานั่งอ่ะเสียงมันก็เลยไม่ค่อยออกเอ้ยไม่ใช่พูดผิดมันเป็นเพราะเรานอนเสียงมันไม่ออกแล้วเพราะเราไม่ได้จิบน้ำคอมก็เลยแห้งนะคะเดี๋ยวขอจิบน้ำ กินน้ำแล้ว <laughs> ยังจะร้องอีกไม่น้องอิงอิงเขายังไม่เคยฟังค่ะเดี๋ยวนะเพลงผู้ชายในฝันตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย หา ผู้ชายถูกใจไม่มีหนูว่าไม่ต่างกับตอนนอนเลย ทำไมการนั่งมาทำให้เราอ่ะโปรเจกต์เสียงได้ดีขึ้นนะคะจริงๆแล้วการยืนเลยอ่ะมันจะทำให้เสียงอ่ะดีขึ้นไปอีกเพราะว่าตรงเนี้ยพอนั่งมันอั้นลมมันไม่เดินแต่ถ้าเรายืนปั๊บเนี่ยคือมันจะได้เลยนี่การยืนมันก็ทำให้เราโปรเจกต์เสียงได้ดีขึ้นเอาเพลงที่คิดตอนนี้เลยก็ได้นะ ขอบคุณนะคะแปลว่าเพราะแปลว่าชื่นชอบเลยคือลูกเอื้อนเมื่อกี้แม่ยกต้องคล้องพวงมาลัยแล้วนะ Summer of Spring แต่ตรง spring เนี่ยคือแม่ยกอ่ะ มันโดนใจเอามันต้องคล้องพวงมาลัยแล้วนะ